สวัสดีครับรีวิวเกษตรยุคใหม่ครับผม นี่ก็หอยกำลัง พากันเริ่มขึ้นไข่อีกนะครับผมทยอยขึ้นไข่นะครับ ดูนะครับผม นี่ก็จะเป็นออเดอร์ไข่นะครับที่ผม รับมาจากพี่น้องทุกท่านที่ โทรเข้ามาสั่งจองนะครับแล้วก็ทักเข้ามาในเพจนะครับอยากได้ไข่ทองสนิมนะครับผม ก็จะมีวิธีนะครับวิธีทำให้หอยไข่ จับคู่กันเร็วนะครับด้วยการเปลี่ยนถ่ายน้ำทุกเช้าเย็นนะครับ ทั้งเช้าทั้งเย็นนะครับช่วงที่เราอยากจะเร่งให้หอยไข่นั่นเองครับ น้ำต้องสะอาดตลอดนะครับ เมื่อหอยขึ้นไข่เยอะๆนะครับผมควรให้อาหารเสริมด้วยสิ่งนี้นะครับผม เป็นหัวอาหารปลาดุกเล็กนะครับเพื่อจะให้เขา กินง่ายขึ้นนะครับผมมิดเล็กๆนะครับผสมด้วย ลำอ่อนนะครับผมหัวอาหารปลาดุก เล็กต่อหนึ่งขีดนะครับตวงเอานะครับต่อหนึ่งขีดนะครับ แล้วก็ลำอ่อนสองขีดนะครับผสมให้เข้ากันครับผม ใส่น้ำพอประมาณนะครับพอให้คลุกให้ลำอ่อนติดกับหัวอาหารปลาดุกนะครับ คลุกให้เข้ากันนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับให้พอประมาณนะครับก็จะสมไว้ประมาณหนึ่ง หนึ่งส่วนสองนะครับหัวอาหารปลาดุกเล็กหนึ่งขีดลำอ่อน สองขีดนะครับ แต่ว่าไม่ต้องให้หมดนะครับให้พอประมาณนะครับ เพราะว่าเขาขึ้นไข่เราต้องสร้าง เสริมสร้างร่างกายของเขาให้แข็งแรงขึ้นนะครับผม นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นออเดอร์ที่กำลังมาแรงนะครับ คือไข่สีทองสนิมนั่นเองครับผมเปลือกหนาแข็งแรงนะครับเพราะว่าผมให้ อาหารเสริมบ่อนี้จะไม่มีผักตบนะครับสังเกตนะครับผม จะไม่มีผักตบนะครับ จะเน้นให้กินแต่แหนแดงแล้วก็ สาหร่ายน้ำนะครับแหนแดงสาหร่ายน้ำแล้วก็หัวอาหารปลาดุก เล็กแล้วก็ลำอ่อนนะครับผม จะให้กินสามวันต่อหนึ่งครั้งนะครับนี่นะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ พอเขาขึ้นไข่เยอะๆเราก็ต้องเสริมร่างกายของเขาให้เขาแข็งแรงตลอดนะครับ นี่นะครับเขาก็จะกินแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เพื่อให้ร่างกายของเขานะครับแข็งแรงนะครับ ถ้าหอยฟาร์มแท้ก็จะเลี้ยงง่ายนะครับ เราเคยให้หัวอาหารเขาตั้งแต่เล็กนะครับ พอเขาโตขึ้นเป็นพ่อแม่พันธุ์เขาก็จะชินต่อการ กินอาหารง่ายนะครับแต่ถ้าหอยจากธรรมชาตินะครับกินอาหารยากมากนะครับ นี่นะครับเขาก็จะ ว่ายน้ำมากินแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เขาก็จะกินง่ายนั่นเองครับผมทำไมถึงให้หัวอาหารปลาดุกใช่ไหมครับ เพราะว่ามันมี แร่ธาตุสารอาหารเยอะนะครับ หัวอาหารปลาดุก นี่นะครับ เขาก็จะขึ้นไข่แบบนี้นะครับ นู่นนะครับ สุดบ่อนะครับ นู่นนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นปลายฝนต้นหนาวแล้วนะครับ แล้วก็ลดน้ำลงนะครับ เหลืออยู่สักประมาณ ห้าเซนนะครับ ห้าเซน สิบเซน ห้าเซนนะครับ แต่ว่าผมทำบ่อให้เอียงราบตามระดับนะครับ ฝั่งทางนี้จะตื้นนะครับ ข้างล่างจะลึกนะครับ ทางนี้ก็จะประมาณ ห้าเซนนะครับ ระดับน้ำฝั่งนู้นก็จะประมาณ สิบห้าเซน สิบเซนถึง สิบห้าเซนนะครับ เพื่อให้เขา ถ้าร้อนเขาก็จะ ไปฝั่งนู้นนะครับ แต่ถ้าอากาศมันเย็นมาก เขาก็จะกลับมาฝั่งนี้นะครับ ให้เป็นสมดุลนะครับ เราก็จำลองบ่อธรรมชาตินะครับ เพราะว่าบ่อธรรมธรรมชาติไม่ใช่ระดับเดียวกันแน่นอนครับผม นี่นะครับ ถ้าหอยของพี่น้องเริ่มขึ้นไข่ เยอะๆนะครับ อยากให้เขาแข็งแรงก็นำสูตรนี้ไป ปรับเปลี่ยนใช้ได้นะครับ นี่ก็จะเป็น นี่นะครับ ทองสนิมเนื้อทองนะครับ เปลือกสีสนิมนะครับ นี่นะครับ อยู่ในน้ำแต่ว่าไม่ค่อยขัดตัวนะครับ นู่นก็จะมักง่ายนะครับ ไข่ต่ำๆนะครับ แบบนั้น เพราะว่าตัวเขาใหญ่เขาหนักครับ ขึ้นไข่ลำบาก นี่นะครับ เขาก็จะจับกลุ่มกินนะครับ เพราะว่าเราไม่มีผักตบให้เขาให้เขายึดกิน ทำไมผมไม่ใส่ผักตบใช่ไหมครับ เพราะว่า เพราะว่าหน้าหนาวนั่นเองครับผม หน้าหนาวกำลังมานะครับ ผมจึงเอาผักตบออกนะครับ เพราะว่าถ้ามีผักตบเยอะ แดด ก็จะส่อง ไม่ถึงเขานะครับ น้ำก็จะเย็นนั่นเองครับผม ก็มีสูตรดีๆ แนวทางดีๆนะครับ ก็จะมาแลกเปลี่ยนแนวทางการเลี้ยงหอยด้วยกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่มีแนวทางดีๆนะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ ผมผมก็จะนำมาปรับเปลี่ยนใช้ในฟาร์มของผมนะครับ ยังพอมีไข่นะครับ ช่วงนี้ครับ ฟาร์มหอยทองโสภาพันธ์นะครับ พี่น้องที่สนใจก็ ทักมาที่เพจฟาร์มหอยทองโสภาพันธ์นะครับ หรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สาม เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สอง ห้า เก้า นะครับ นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่มาอุดหนุน ทั้งไข่ทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หรือไซส์ขุนนะครับ ไปทดลองเลี้ยงกันนะครับ บางท่านก็เริ่มมีผลผลิตแล้วนะครับ ก็ ยินดีด้วยนะครับผม เรามาสร้างอาชีพเลี้ยงครอบครัวอยู่บ้านด้วยกันนะครับ โดยการเลี้ยงหอยนะครับ เลี้ยงหอยเลี้ยงกุ้งหอยปูปลานะครับ ได้หมดนะครับผม ก็ศึกษาแนวทางเอานะครับผม ใครมีแนวทางดีๆก็มาแชร์ประสบการณ์ ให้กันและกันนะครับ นี่นะครับ ตัวอ้วนแน่นนะครับ นี่ก็จะเป็นหอยขวบปีนะครับผม นี่นะครับ ตัวอ้วนแน่นๆนะครับ เนื้อไม่ต้องพูดถึงนะครับ รสชาตินะครับสำหรับคนที่ชอบหอยนะครับ เนื้อเหลืองทองสวยงามครับผม นี่ครับผมลูกชายก็ มาช่วยนะครับ มาช่วยให้อาหารหอยนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับผมเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปก็กดกระดิ่ง ติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ ผมมีแนวทางดีๆก็จะมาแชร์ให้พี่น้องรับชมกันนะครับ นี่ครับผม ก็ปล่อยให้เขาขึ้นไข่ไปนะครับนู่นครับ ให้เขาขึ้นไข่ให้เขากินอาหารเต็มที่นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปเพียงแต่เท่านี้นะครับ